มี part สอง อ้าว วันนี้เป็นวันที่สวยงาม แล้วฉันละฆ่างั้นเหรอ เธอฉันไม่มี เธอไม่มีโอกาสนะ ฉันมาดวันนี้เป็นวันที่สวยงาม นกร้องกับขาม เธอฆ่าเธอเป็น impostor นั่นเหรอ เฮ้ย ไม่ดูเลย อืมโอ้ย นี่โอ้ยกินทุกคน โอ้ย เอ้ย หลบได้ เออ เออ อ้า หัวร้อนแล้วนะ โหย เออ โอ้ย อ้า ชี ฮู้ฮู้ฮู้รีบไปกด report ฮึฮึฮึ ฮะ พอเลี้ยว อืมทำไมเหลือเธอเนี่ย ทำไมเหลือเธอกับฉัน โชคร้ายแล้ว มันจะโหวตกู โอ้โอ้ พอกันเถอะ ฮะ ไอ้พอบอกว่า ต้องสอนเรียนเมตาตอนครับ แล้วพี่ แฮ่ตอนนั้นนะ เธอโดนนะแฮ่ โดนหลักหน้า โอ้ ลืมไปหน้าไอ้หนู แต่ฆ่าฉันได้ เธอแม้กระทั่งร้องก็ตามแน่ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่โดนฉันหรอกแน่ แล้วเธอเนี่ย นี่แน่ เอานี้ไปกินแล้วกัน แตกสิ